ดินแดนที่สูงที่สุดอำเภอท่ามะกา วัดเขาสูงแจ่มฟ้า เมืองกาญครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากครับ หลวงปู่ทวดครับ เศรษฐีโชคดี ร่ำรวยมีเงินมีทองมีสุข สมหวังเจริญรุ่งเรือง ดูครับทิวทัศน์มีสะพานกระจกด้วยครับ เรามาเดินชมกันดีกว่า สะพานกระจก ข้างล่าง เห็นไหมฮะอุ้ย โยกเยกเลยครับ เสียวด้วย เอาเสียงแปลกๆครับ เหมือนมีตะแกรงเหล็กด้วย ผมต้องเดินบนโครงเหล็กดีกว่า นี่ครับสะพานกระจก นู่นไปนู่นเลย จุดที่สูงที่สุด ล้อมรอบด้วยภูเขา ข้างบนเป็นพระอุโบสถ ดูครับกำลังก่อสร้างอีก ด้านหน้าผมเป็นหลวงปู่โต สะพานกระจกครับนี่สกายวอล์ก เดินกลับนะครับสกายวอล์ก เสียว สั่นเลย นี่ครับ ใต้ฐานหลวงปู่ทวดครับเป็นพระพุทธรูป มองมุมนี้ครับเขาเขียนว่าสะพานรวย แล้วก็เป็นหางพญานาค มีลอดพินิหาร ทานคือการให้นี่หางพญานาคครับ แล้วก็มีคำขวัญเขียนตรงนี้นี่เขาลอดกัน ขึ้นไปนู่นเลย พระราหูองค์ใหญ่ครับ นี่ครับ พญานาคพ่นน้ำลงมาในสระนี่ครับ แล้วก็เป็นลำตัวพญานาคลำตัวใหญ่มากครับ หลวงพ่อเศรษฐีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ทางขึ้นไปพระอุโบสถนู่นครับ พญานาคพ่นน้ำพระอุโบสถครับ หลวงพ่อโสธรก็มี ในพระอุโบสถครับ พระพุทธไสยญาติครับ องค์ใหญ่เลยครับ อยู่ด้านหลังพระอุโบสถ
ดูเนี่ยเริ่มต้นก็